ทำไมวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกปีนี้ถึงไม่ค่อยน่าสนใจ ในช่วงนี้จะมีแฟนๆวอลเลย์บอลไทยคอยตั้งกระทู้สอบถามกันเรื่องของวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกว่า ทำไมปีนี้มันถึงดูจืดชืดไม่ค่อยน่าตื่นเต้น และไม่ค่อยมีใครพูดถึงกันมากเท่าที่ควร ดังนั้นจากประสบการณ์และการติดตามดูวอลเลย์บอลมานานของแอดมิน เราจึงสรุปสาระสำคัญมาให้หายสงสัยดังนี้ครับ 1. ในปีนี้มีนักกีฬาคนเด่นคนดังคนสำคัญและถือว่าเป็นตัวหลักทีมชาติไทยหลายคนไปเล่นยังลีกต่างแดน ซึ่งแต่ละคนมีฐานแฟนคลับมากอยู่แล้ว จึงทำให้แฟนคลับคอยไปติดตามลีกนอกมากกว่าลีกในประเทศ 2. เป็นช่วงเวลาคาบเกี่ยวกับการแข่งขันฟุตบอลโลก อีกทั้งฟรีทีวีให้ความสนใจฟุตบอลมากกว่าวอลเลย์บอล จึงไม่มีการถ่ายทอดสดทางฟรีทีวีแฟนๆจึงติดตามรับชมกันยากขึ้น 3. จากข้อที่ 2 หลังจากที่ไม่มีการถ่ายทอดสดทางฟรีทีวี ก็จึงไม่มีการโปรโมทผ่านสื่อโทรทัศน์ ทำให้แฟนๆทั่วไปในประเทศไม่ได้รับรู้รับทราบข่าวสารต่างๆตามที่ผ่านมา 4. นักกีฬาต่างประเทศของแต่ละทีม ไม่ค่อยเป็นที่น่าสนใจสำหรับแฟนๆตัวยงหรือแฟนที่ติดตามอยู่เสมอ ทำให้ยิ่งไม่ค่อยน่าติดตามชมที่ตัวนักกีฬาของทีมนั้นๆยกตัวอย่างเช่น บุ๋มบิ๋มเมื่อไปแข่งที่ไหนแฟนๆชาวไทยก็จะพยายามหาดูให้จนได้ทุกครั้ง 5. การจัดการแข่งขันเรามองว่าทุกอย่างคงเหมือนเดิม เมื่อเทียบกับลีกฟิลิปปินส์กับลีกญี่ปุ่น เรายังไม่เด่นพอเท่ากับเขา อย่างไรก็ตามเรายังมองว่าวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกยังคงน่าติดตามชมทุกปี เพราะว่าหากใครเป็นแฟนตัวจริงจะเห็นว่านักกีฬาทุกคนเล่นกันเต็มเหนียวเต็มที่ ถึงแม้ว่านักกีฬาแต่ละทีมจะรู้จักกันเป็นอย่างดี เพียงแต่ปีนี้ต้องยอมรับว่าเนื่องด้วยเป็นการติดตามชมที่ยากขึ้น ทำให้แฟนๆหลายท่านไม่รู้วิธีการเข้าชมจริงๆ ถึงแม้จะมีการอธิบายอย่างชัดเจน แต่แน่ละครับ ทุกคนมีความรู้ไม่เท่ากัน แต่สุดท้ายแล้ววอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกเป็นรายการหนึ่งที่คอยพยายามสรรหาดาวรุ่งดาวเด่น และตัวแทนจากทีมชาติไทยทีม A ทีม B หรือทีม C เพื่อที่จะเข้าร่วมการแข่งขันในระดับนานาชาติในปีถัดไป ซึ่งเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับวงการวอลเลย์บอลในบ้านเราครับ